สวนผักหวานป่าพระยืนสวัสดีครับ วันนี้จะพามา เยี่ยมสวน ตอนนี้ผมปูพื้นด้วยฟางนะครับไดหญ้าแล้วก็เอาฟางมา คลุมพื้นเพื่อรักษาความชื้น สวนนี้ปลูกเมื่อปี 58 เดือนพฤษภาคม ตรงกับวันพืชมงคลพอดีวันที่ผมปลูก ตอนนี้อายุ 1 ปีกับอีก 8 เดือนนะครับ ต้นผักหวานก็ งอกงามดีนะครับ ความสูงก็ประมาณเมตรกว่าๆ เฉลี่ยแล้วน่าจะประมาณสัก 80 ถึงเมตร ประมาณนี้นะครับ ปีกว่า ต้นที่มันโตมากๆก็มีเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่อยากให้โตมากครับ เพราะว่าต้องเด็ดยอดไว้ เดี๋ยวเวลาพายุฤดูร้อนมาแล้ว กิ่งมันจะโน้ม แล้วมันจะเป็นทรงพุ่มนะครับ มันจะไม่ทรงสูง ก็เลยต้องได้ เด็ดยอดมันไว้อยู่เรื่อย แบ่งเป็น2ซีกนะครับ ซีกนี้ ก็ประมาณสัก200เกือบ200กว่าหลุม260 270หลุม แล้วก็อีกซีกฝั่งตรงข้ามอีก200กว่าเช่นกัน รวมๆแล้ววันที่ปลูกผมนับได้550หลุมปลูก หลุมละ2เมล็ดนะครับ หลักๆ ก็ใช้วิธีการเตรียมดิน ให้หลวม ผมใช้วิธีการเอาหน้าดินแล้วก็มาถมใหม่ ตอนที่ถมนี่ก็เป็นดินโล่งๆมีต้นพี่เลี้ยงก็ มีต้นตะขบ ผมใช้กิ่งตอนนะครับ ตอนกิ่ง ระยะปลูกก็ห่างกัน50 เซน ปลูก50 เซนหลุมละ2เมล็ด มีเกิดบ้างตายบ้าง แต่ตายส่วนน้อยนะครับ เกิดมาก็อย่างเงี้ยครับ ก็ต้องใส่ปุ๋ยมันเยอะหน่อย เพราะว่าอยู่ใกล้กัน แต่ด้านนี้ผมว่า ถ้าได้แสงมากกว่านี้อาจจะ ต้นอาจจะสูงกว่านี้ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วตะขบค่อนข้างจะ หนาไปหน่อย นะครับหนาไปหน่อย แต่ว่าแสงมากก็ไม่ค่อยดี แสงน้อยไปก็ไม่ค่อยดี เอาแบบพอดีพอดีนะครับลำไรลำไร จริงๆแล้วผักหวานป่ามันชอบร่มตอนบ่าย แสงตอนเช้าสักครึ่งหนึ่งอะ50%ครึ่งวัน แสงแค่ตอนเช้า ก็โอเค แดดบ่ายมันไม่ชอบนะครับแดดบ่ายไม่ชอบถ้าโดนมากนี่ใบเหลือง แต่ถ้าไม่โดนเลยก็ใบเขียวต้นไม่โตครับต้นทรงพุ่มไปเลยถ้าไม่โดนแสงเลยนะครับ งั้นก็เอาพอดีพอดีนะครับ ต้นตะขบก็เป็นต้นหนึ่งที่ให้ร่มเงาที่พอดีแต่ต้องแต่งกิ่งมันหน่อยนึงถ้ามันโตมากก็ต้องแต่งกิ่งมัน เพราะว่า มันจะ เป็นร่มเกินไป แต่กับพี่เลี้ยงต้นอะไรก็ได้นะครับผมเองจริงเน้นที่ดินนะครับสวนนี้เน้นที่ดินดินต้องหลวม ถ้าหน้าดินแคบๆตื้นๆปลูกแค่เอาแค่ขุดหลุมแล้วก็ แค่พอวางเม็ดได้หรือแค่เอาเหล็กแหลมแทงลงไป ไม่ได้ผลครับสำหรับดินภาคอีสานนะครับ อันนั้นสำหรับภาคอีสานแล้วดินมันจะเป็นลักษณะดินทรายซะส่วนใหญ่เราต้องทำให้มันร่วนหลวมนะครับหน้าดินอย่างน้อยๆก็ต้อง50 เซน ถ้าไม่มีแร่ธาตุอะไรก็ต้องปรุงใหม่ครับเศษไม้ใบหญ้าปุ๋ยคอกก็ต้องใส่เข้าไป ไม่งั้นรากผักหวานถ้ารากผักหวานไม่ลงไม่ลึกแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการโตมันไม่โตอยู่แล้วครับ พี่เลี้ยงอะไรมันก็ไม่โต จะเป็นพี่เลี้ยงตะขบต้นแคต้นอะไรก็ไม่รู้แหละมันก็ไม่โตครับถ้ารากมันไม่ลงลึกเพราะฉะนั้น จุดสำคัญที่สุดคือดินหลวมครับ เนี่ยครับปีกว่าๆก็ได้ประมาณนี้แหละปี10 เดือน ได้ประมาณนี้ ครับ ปลูกไม่ยากนะครับผักหวานป่า ขอให้ดินหลวมดินหลวม ร่วนแล้วก็หน้าดินลึก ครับ ร่มเงาก็ เอา แดดตอนเช้าร่มตอนบ่ายครับ ผมเองก็เป็นคนที่ปลูกอะไรไม่ขึ้นเลยนะครับปลูกเป็นแต่ผักหวานอย่างเดียว ก็คิดดูแล้วกัน ถ้าผมปลูกผักหวานขึ้นใครๆก็ปลูกได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนนี้ไม่ได้เน้นพี่เลี้ยงนะครับว่าต้องเป็นอะไรนะครับ หลักการถ้าไปเชื่อเรื่องพี่เลี้ยงเกินไปถ้าสมมุติว่าเรา เห็นเขาปลูกกับตะขบปลูกกับแคปลูกกับมะขามเทศปลูกอะไรก็แล้วแต่เราลองไปปลูกกับต้นนั้นดูครับแล้วมันจะรอดไหม มันก็ไม่เหมือนกันทุกคนนะครับถ้าบังเอิญดินดีดินหลวมมันก็โตครับเราก็อาจจะเชื่อตามเขา แต่ถ้าดินมันไม่ดีเราก็หาต้นอื่นมาปลูกหาต้นอื่นมาปลูกเป็นพี่เลี้ยงอยู่เงี้ยเวียนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ไม่สำเร็จสักที แต่ถ้าดินหลวมหน้าดินลึก นะครับ ดินร่วนนะครับแล้วก็ปรุงดินให้มันร่วนอย่างเงี้ย ใส่ ไม่ต้องไปเน้นเคมีนะครับมันไม่ตื่นเคมีเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเน้นที่ ธรรมชาติแหละครับปุ๋ยมูลสัตว์ใส่ไปก็ให้มันสัดส่วนพอดีนะครับ สัดส่วนพอดี เราก็ต้องช่วยมันตั้งแต่แรกคือช่วยให้ดินหลวม ถ้าไม่ช่วยเลยก็สัดส่วนการรอดเหมือนที่อยู่ในป่าครับ ต้นหนึ่งสุกสักร้อยสักพัน แต่ว่าเอาโตเอาจริงก็5ต้น10ต้น เหมือนที่เราตั้งข้อสงสัยว่าทำไมในป่าไม่มีใครไปปลูกทำไม มันรอดได้ มันรอดครับ แต่ว่ารอดน้อยนะครับ มันร่วงทีเป็นพันเม็ดแต่ว่าโตจริง5ต้น10ต้นอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เหมือนเยอะนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้จริงๆว่า ผลสุกจริงๆอ่ะมันเป็นพันนะครับ แต่ว่ารอดแค่ประมาณสัก10ก็ประมาณสัก 1% นะครับ แต่ถ้าเราจะเอามาปลูกเป็น เชิงปริมาณเยอะๆต้องช่วยมันครับ ต้องช่วยมัน ผักหวานถ้าดินแข็งมันแทงรากไม่ได้ มันแทงรากไม่ได้ก็ แกลนครับ มันก็จะแคละแกลน พอแกลนเสร็จแล้วก็เป็นไงครับ เราก็พยายามไปรดน้ำมันแล้วก็บอกมันไม่โต ไม่โตก็พยายามอยู่อย่างนั้นนะครับ มันก็ไม่ไปไหนสักทีนะครับ ก็เลยกลายเป็นที่มาของว่าผักหวานมันปลูกยาก แต่ความเป็นจริงแล้วมัน เราเชื่อไปเองครับ บางเรื่องนะครับ ทุกวันนี้บางคนก็ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่นะครับ ว่าพี่เลี้ยงเป็นตัวกำหนด ความสำเร็จของการปลูกผักหวาน แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะครับ สิ่งที่กำหนดความ เติบโตของผักหวานป่าเนี่ย ก็คือ ดินครับ ดินนะครับ อันนี้ปลูกวันเดียวกันนะครับ ผมจะให้ดูนี่ปลูกวันเดียวกัน ครับ เพราะว่าสภาพดินมันต่างกันครับ1 ปี กับ8กับ10 เดือน8-9 เดือน10 เดือนนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละเกือบ2 ปีละ ครับ นี่นะครับ นะครับ จะ2 ปีละนะครับ ต้นที่สมบูรณ์ใบมันก็จะหนาครับ ใบใหญ่ใบหนานะครับ ต้นไหนที่ไม่สมบูรณ์ก็ เรียวเล็กแหลมลงไปเลยครับ ใบออกเหลืองๆครับ ตรงนี้ก็ได้แสงเยอะหน่อยนะครับ เกิดจากตัดต้นตะขบเหี้ยนซะเหี้ยนเลยนะครับ ทีนี้มันออกไปทางเหลืองนะครับ ตอนนี้ก็ต้อง รดน้ำแล้วก็บำรุงปุ๋ยขึ้นมานะครับ แต่มันจะโตอยู่หน้านี้มันจะโตมันเป็นหน้าที่โตของมันช่วงมีนา เมษาเนี่ยโตอยู่แล้วยังไงก็โต ครับ เห็นไหมครับ ปีกว่าได้แค่นี้แหละครับสวนผักหวานป่าบ้านพระยืนจังหวัดขอนแก่นสวัสดีครับ